สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทย วันนี้ผมมารีวิวในส่วนของสินค้าตัวหนึ่งชื่อว่าเคเซนครับ อยู่กลุ่ม สอง บี ฟิโฟนิลครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มยาเย็น กลุ่มยาครีมฟิโฟนิลเคเซนสามารถฉีดป้องกันยับยั้งมอดหนอนเพลี้ยไร และสามารถออกฤทธิ์ควบคุมได้กว้างรวมถึงแมลงปากกัดปากดูดกลุ่มไรแดง สามารถออกฤทธิ์ได้กว้าง ตัวเคเซนอัตราการใช้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยซีซีต่อน้ำสองลิตร หรือ หนึ่ง ลิตรถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อน้ำพันลิตร เพราะนั้นผมแนะนำครับเอาเคเซนไปใช้ฉีดสลับกับกลุ่มอื่น เพื่อป้องกันยับยั้งแมลงปากดูดปากกัดในแปลงทุเรียนของท่าน ป้องกันกำจัดเพลี้ยฟงเพลี้ยไฟไก่แจ้จักรจันฝอยมอดแมลงค่อมทองแมงนูนแมงปีกแข็งต่างๆ สามารถป้องกันกำจัดได้กว้างเห็นไหมครับเคเซนเท่านั้นครับช่วยได้เป็นยาสูตรเย็นสามารถฉีดในช่วงดงช่วงดอกผลอ่อนได้ฉีดช่วงใบองใบอ่อนไม่เป็นปัญหาสามารถบวกกับกลุ่มยาได้ทุกตัวเป็นยาเย็นตัวนี้ครับเคเซนครับสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของร้านโค้ชตู่ของ All About Durian ได้ทุกช่องทางครับโค้ชตู่แนะนำครับเคเซนกดสั่งซื้อได้เลยครับผมเคเซนครับ